สวัสดีค่ะ น้องมี่ทำอะไรกับคุณหมอคีชาได้บ้างนะคะ เลือดไรผมแก้ น้องมี่เป็นเคสแก้เลือดไรผมนะคะ แล้วก็ทำหน้าผากบนซีเมนต์ สามรอบเพราะว่านางบอกว่าไม่ชอบความรอบแรก เออ น้อยไป รอบสองเยอะไป รอบนี้แบบพอดีเลยเนาะ เออ แล้วก็มีอะไร
สวยกว่าพี่กีแล้วนะ
อุ๊ย แรงมาก กอโหนกคิ้วยุบโหนกแก้มใช่ไหมน้องมี่ แล้วก็อะไรอีกคะหมดหรือยัง
ฟ็อกเสีย
Foxy eye ด้วย
แล้วก็เรื่องอะไร
เลือดไรผม
อ๋ออ๋อ
เลือดไรผมเป็นเคสแก้
อ๋อ
เคยทำมาแล้วนะคะ โอเค แผลดีมาก โอเค เป็นไงบ้างน้องมี่
สบายดีค่ะ
พอทำไปแล้ว taste ฝออยู่ปะ ไม่ ยัง taste ฝออยู่ปะ
ได้ทั้งสอง ได้ทั้งสอง
ได้หมดทุก taste ยอมมาก
ยอมดิ
ยอมจริง อันนี้กี่สัปดาห์แล้วนะคะน้องมี่ทำรอบ
พี่กี่วันแล้วนะ
ประมาณ
สามสัปดาห์ปะ
สามสิบวัน
สามอาทิตย์ค่ะ
สามสัปดาห์อ่ะ ขอดูด้านข้างนิดนึงนะคะ เอ้ย สวยว่า เราไม่ต้องมัดแกะขนาดนี้เลยอะ
คือพี่มาแล้วขนาดนี้
โอเคค่ะ ขอบคุณน้องมี่นะคะ ติดตามได้ใน ไอ จี นะคะ คนติดตามเยอะมาก
สวัสดีค่ะ มิมี่นะคะ วันนี้ก็มา มาทำอะไรนะ
ก็ follow up
เอฟ ยู สิบวัน
มา follow up สิบวันค่ะหน้าผาก
หลังจากอ่า ทำอะไรไปบ้างคะ
หนูทำอะไรไปบ้างนะ
ฟ็อกซี่
Foxy Eye แล้วก็ อะไรวะ
หน้าผากลด
ลดลดขนาดหน้าผากค่ะ
อ่าใช่
ค่ะ
แล้วก็โหนกแก้ม
เป็นไงชอบไหมสิบวัน
ชอบค่ะ แต่ตอนนี้มันยังยิ้มไม่ค่อยได้เนาะใช่ไหม
ยังบวมอยู่
ยังบวมอยู่ค่ะแต่โดยรวมก็คือโอเคเลยใช่ไหม
บวมอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องมี่ วันนี้มาทำอะไรบ้างนะคะ
วันนี้มาทำเยอะเลยค่ะ
ทำอะไรคะ
ทำอะไรนะ
กอหน้าผากลงนิดนึง
แล้วนะคะ แล้วโหนกคิ้วค่ะ
แล้วก็ยุบโหนกแก้มนะคะแผลในปาก
ใช่
ก่อนหน้านี้เคยทำอะไรกับคุณหมอไปนะคะ
เยอะเลยค่ะ อะไร
เลือดไหลผม
ใช่
กอโหนกคิ้ว เสริมหน้าผากบนซีเมนต์นะคะ
Oops sorry
วันนี้มาเอาออกนิดนึงเพราะว่า
หนกไป
ครั้งอันนี้ครั้งที่ครั้งที่สามแล้วเนาะ เพราะว่าครั้ง ครั้งที่สองมันโหนกเกินไปเนาะ
หนกเลยค่ะ
โอเคค่ะ นี่ต้องดู แต่ทำกับคุณหมอไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะ
ไม่มีค่ะ
เรื่องอะไรผมแผลก็สวยดีเนาะน้องมี่เนาะ อันนี้เป็นเคสแก้ด้วยเคยทำมาจากที่อื่นแล้วก็มาแก้กับคุณหมอนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค สวยๆปังๆนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ